อ้าว เวลาหน้าโจรนับจะเป็นจังสีเด้อ
อืม
เป็นว่า
ให้มันเห็นข่อยนำเด้อเนี่ยมึงเกาะนะ
จะบ่จักว่าดิ
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนเด้อมื้อนี้บ๊อบบี้มาหน้าลุงกี้กับป้าตุ้ยเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดก้อยปลา
พวกแตกครับ
ก็ไปตำมักพริกบางอย่างนี่โคกแตก
มึงได้มาเฮ็ดโคกเข้าแต่แอก
พบจนได้ลูกคู่นึงอันนี้หันหน้า
ใส่แล้วนี่
มักพริกคือ โคกมันแตกนะ
ไม่หีบอยู่ใส่ดิ
น่ะ มาเด็กชุดนี้ยังอยู่อยู่นี่มาพอดีเลย
บ่เพชรเป็นได้บ่
เสียแต่บ่มีตัวนี้
สุดเด้อสุดเด้อ
โอ้
ใช่
บ้าเสียแต่บ่มีนั่นนิดนึงว่ะ
ที่ได้จะฟอกเนาะ
ข้าวคั่วลงไป
เอายิงตัวแดงๆนี่เป็นยังจะลองเลย
ตัวนี้ผู้เดียวคนซื้อเลย
เนี่ยนะเอากล้วยกินน้ำอยู่ไปบ่เฮ็ดก่อนไปไปบ่ไปเด้อ
จะมอเบาแนวใดเนาะ
เมื่อยมันป่ะ
มันบ่ค่อยมานะ
เอาไปแย่ตอนปลาเนี่ย
เลยจะเสียงหลังขันว่าเออไปไว้แล้วกู
เอ๊ะ
หันว่าท่านเดียวดอกตัวเองว่าโทรศัพท์ดังแน่นี่
มัน
ไม่ยังหายประตู
เครียด
โอ้ย
ได้ไหมใส่
อ้าวข่อยว่าเอาบ่เครียดจะว่าบ่
นะขอกินเขียด
บ่
กินบ่ปลา
บ่กินอีดีบ่บ่
ไปหาที่ซื้อ
ข่อยสิปี้
ใส่ผงนัวลงไป ตามขนาด
เดี๋ยวเช้าเอาไว้
ว่าโอ้มันเบิดแต่น้อยอย่างนี้เนาะ ก็จะเห็นตังค์สองถังเบิดแต่
เบิดแล้ว
ไปเบิดแต่ ไปมาบัดเดียว
เอามานี่เลย
โอ้ยต้องห่วงนะ
นี่แหละจะเอามาพี่เอามาพี่มาพี่
คอยมา
ข้ามาอีนี่แหละป้าไปพูดแล้วข้ามา
มาแห้งกว่าของเจ้าอีก
เอาเงินใส่ลงไป
เจ้าแห้ง รถของ
ก็จะสิผักเนาะ
กินค่อยเลยเว้ยเนาะลองสำนึกว่านะ
กันเนาะ
โอ้ยบ่ได้สั่นนะคืออันนั้นเนาะ
ไปเก็บนะ
น้ำลายแตกนะ
มุกเบาเนาะ
เป็นหน้าบนเรื่องบ่
บ่ได้ก้อยบ่แจ่ว
บ่จักแล้ว
ก้อยก็อ้อนน้ำปลาแดกพี่โบ
ไปใช้บริษัทแห้ง
กูจะเอาไม่ค่ะ
เอาไป
ที่โต ปลาซิวเฮ้ย
โทษนะปานนั้นสะบบบาโนไอ้
เครื่องเคียงเนาะ
มือกล่องแน่นอน
เอาโบ มาเอะมาแม่มาสิ มาสิโต
เห็นอยู่ว่าล่ะ อะไรค่าถ่ายรูปอยู่ว่าล่ะ
บ่วงก็อยู่กระโบกแหล้ว
ถ่ายแจ้งให้วัวว่าอะไรค่าบัตรเงินมึงได้ เอาอยู่หน่อย
จะสิเออวัว
คันสิก้อยสิอ้อนน้ำปลาแดกให้
มาพี่มึง
ก้อยบ่
เดี๋ยวมีว่าเรือปะตองมีอยู่บ่คนเอา
ต้นผดบ่จักเนาะ
จำเออจังไปยังบ่
จากมาเนาะ
คนเอาไปใส่รถ จะมาเป็นตา
อ้าว
ของตัวเองมีว่าก็ใช้ง่ายอยู่แล้วของตัวเอง
เข้มบ่
พอดี มันมีน้ำพอดีน้ำมันแห้ง
เอาอีกก้อนบาทหนึงโอ้ปลากระเดิดนี่
ปลากระเดือกจะใส่จ้ะล่ะ ใช่ป่ะเพื่อน
ตัวนี้แหละง่าย
ใช่ป่ะ
แบบ
ปลากระเดิดนะเนี่ย เอามันโบ
โอ้ยโบไอ้ติ๊กน้ำตกลงผูก ไทยเหรอ
จะ
หมูไก่ เอาน้ำแปลกก่อน
โบ มันนัวอะไรบ่แต่บ้าน
นัวอะไรนัวอะไร
เอาซื้อมั้งจ้ะเนาะ
เอาโลนะ
มันคอยคอยมากคอยอันนี้แล้วคอยหาจะซื้อเนาะ
โอ้ยถ่ายคลิปเอาอยู่เลย
เอาลูกกี่เอา
เอา ตอนนี้ตอนซีบในตอนนี้
เข้มบ่ ไปมาพอดี
พอดีพอดี พอดี
ป้า
พอดีพอดี
โอ้ยปลากระบอกไงที่ดู
โอ้นี่จะมีนั่นเนาะ
มีอันนั้นเนาะ
น้อยนึงเนาะ
โทษใส่หนาตีลงมา
โอ้ย หอเนี่ยกินเนี่ย
ใช่นึกที่จะกินตัว
ป้า
ลงมาเอาไปเนาะ
ยากเขาได้
กินไปก่อน
มึงอาหารมามันดงเรืออยู่
น้องเอ้ย
นวดไปสิลงมา
อืม
สักก้อยนี่เอาถ้วยมาในที่ดู
เอามา
ถ้วยอยู่เทิงหันเด้เนาะ
ไปนี่บ่
มันนี่สอง
เสือ
ตาก่อน
ใส่ดีผ่ามา คือจังกู
มันมีทางนี้นะเนาะ
แท้
น้ำเนาะ
มีสองหน่วยสามหน่วย สี่กับสามละ
อ๋อ มีน้ำหอมจะเนาะ
โอ้ยเรื่องบ่โทษใส่ว่าเอาน้ำหอมมาเลยเด้อกล้วยป้าก็ว่า
โทษใส่ไผ่
เขาจักกันนะว่าอีพ่อไปสอนเขาเอิ้นบากปากของเขา เขาเอิ้นเจ้าของเขา เขาว่าเขาเอิ้นเขาบ่เห็นเจ้า เขาว่า
ไปมาในหา
เราไปหน้าประตูแล้วก็คือจังประตูเมื่อนะวะ ที่แม่โบโบกินดิบอยู่ประจัง
กินได้บ่น่ะ
ถ้าอัด
ก้อยแก้วบ่พดนะฮะเอามา
ก็แจ้นั่นแหละ
บ่ก้อยบ่ห่อตัวนี้พ่อดูดบ่
แต่ลุงกี้คอยกินโดด
ก้อยบ่แก้ว
ก้อยเลย
เอาก้อยบ่ไปปิ้งเขียดบ่
ก็แค่นี้อะไรเนี่ย
เอาแก้วใส่แล้วก็เอาน้ำใส่ผักหอมใส่เป็นนัวใส่น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกใส่
แล้วสุก้อยได้ ขึ้นมาขนาด
ถอกบูก็ถอก
ก็เลยจับเพชร นะฮะการจะเพชรอะไรเนี่ย
เพชร
พอ
ผู้จะห่อหั่นนะ
เอาอีก
ห่อมาจำแก้วใส่สะจ่อยเห็นขันมาเฮ้ย
แล้วบ่กินเอาอีกบ่
มันหนักหลาย
พอ ใส่ยังเนี่ยข้าวคั่วนำบ่
บ่
ไปจะบ่เป็นนะ
ใส่แต่เป็นนัวใส่ดอกบ่ ผักหอม กูอยากจับมึงบ่เขียดนี่
เยอะเป็นสีแดงที่หาใช้
อุ้ย กินข้าวกัน
นั่น
อยากกินข้าวก็ปั่นกับปุ่นด้วยนะ
บ่ซอยผักมาใส่นะ
ไผไปไต่ทางไหนเคยเกลียด
น้อยซื้อมาให้
ผักหอมเปรย์น่ะ
โอ้ไฟเลย
ถ้าของจีนบ่
ลูกกี้ไปไต่ไป
อืม
ไปเศร้าใจไอ้นายว่ะ
อืมขาด
ซาก้อยแซ่บไปเอ้ย
เกลียดห่วยด้วยนี่เนาะ
กินหันเนาะ
เกลียดเขาข้อ
บอยบอยเมียนเนี่ยหันบอย
โอ้เกลียดกับพ่อน้ำพวก
กินอยู่ไสก็ได้
เมียนหัน
ฝนตกเลย
ข้างหนึ่งลงแจง
อุ่นข้าวเย็น
เอาเอาเลย
เอาติ๊บตัวนั้นอยู่เทิงว่าเอาลงมาเฮ้ย เอา
จะหนึ่งยักโมกเนี่ย
ฮะ
เอา
ว่า12 โมง
หนึ่ง
เอาเอาเอา
หมดแล้ว
จะแจ้ง
เอากินเอาบ๊อบ
เอาข้าวกินก่อนจ้าน่ะเขากินน่ะ
ไปยังสิปิ้งปลาก่อน
เอาโบกินเบิ่งปลาซิวน่ะ
ปิ้งเขียดก่อน
ว้า
อืม
ของแสบบ่กินอีโบ
ลองมองนั่ง เดี๋ยวถูกบ่อยมันจะ
สดเอาไปให้เขาเห็นเบิ่ง
ปลา
โอ้เขาว่าสิเ
ปลา
บ่อยกินด้วย
ฒ่าพอนั้นเฒ่าพอนั้นสดคักเลยเถอะ
น้ำมันน่ะ
โอ้ตอนนี้กินก่อนไปซิวเด้อนี่วะ
ข่อยสิลองจะค้ำนี่ดอก
มาประตูว่าวะเนี่ย
เอาคือกันก่อนข่อยอยากกินได้ข่อยอยากพิษเขา
อันนี้นะปลากระเดิดนี่แซ่บๆใส่ อืม
กินโหลดบ๊อบเขา
เอาบ่โบเอา ปลาติ
ว่าไงบ๊อบสิบักเดี๋ยวตัว
มันตัวมาก
โมโหจักอีกแล้วว่าสิไหลเลย
มาใส่เต้นหัว พอดีหรือได้
บอกมึงพอดีเนาะ
กล่องหนึ่งเงินบาทเดียวของบ้าน
แกสิปอน
ย้ำเขาเอ
น้ำมาหา น้ำมาพี่ บักบอยเอาคัดน้ำไปฮะน้ำเขา บอยมันแสดงว่ามันหิวเขา
บักบอยนี่กินข้าวจะเมื่อเพิ่น
เบิ่งขวดเด้อพอจีนี้เมื่อ
ฮะ เมื่อไสอ่ะ
นี่หน้าเด้อเขาเจ้าน้ำหัวผู้นะฮะ เขานะบ๊อบมาข่อยซื้อให้จะว่าน้ำบ๊
มาแม่บ๊อบ
บ่จะบ่กินบ่ค่ะ
อบ เขาไปเอาน้ำปลาไหลน้ำพริกกระเพาะ
โอ้กินแล้วนะ
เอาแต่คำหนึ่งเลยนะ
เกี่ยวกับแซ่บเนาะ
สัตว์แซ่บเนาะเฮ้ย
ยังพักกระโดน
โอ้ก่อนเหมือนจะว่าสร้างนี่นะ เพิ่งสร้างเพิ่นเกี่ยงกับ
นี่เนาะ
มาใส่ยาลองแน่น้อยหนึ่ง
เอาเขาว่า
ว่า อุ่นเขาเย็นเฮ้ย
เขาเย็นได้ปีตัวน่ะบ่เอาลงมาอ่ะเฮ้ย
เขาเย็นบนอุ่นแต่ว่า
หัวหน้าใส่ ใส่เฮ้ย
นี่
อุ่น
มันจะเป็นอะไรวะ แต่เก่าเขาไม่อุ่นแห้งเหนียวเหรอเนาะ
มันอะไรมาจาก
อันนี้โพ่
มหนึ่งไทยบ่จ๊ะ
มันถึงลบมาจาก
จังบ้านแล้ว
ย่านมนึงไข่เด้
แม่อะไรมาหนึ่งไข่ก็มันไข่พอมีโบมกินในโบม
อืมกินกันไว้
เขาเย็นได้ติ๊บตัวนั้นนะอยู่ร้องเป็นเขาเย็น มีข้าวห่อน
ขึ้นมาได้โบ
ตาโบมากินนี่บ่มีเหล่ายินให้ปะเตาแกนเด้อ
ขออิ่มแล้วเด้อ
นี่เหรอโบ
ไม่มาแต่โบ มาหน้าประตู
ต้องกินเขียด
จางพูดจากจางมาจากเลย
ไม่จ้างหรอก
เอียงจัง
เอากลาง
พอดี ไปหาคนบ่ปันไดกับดิบขอคิดกระเพาะขอ
กดเอาแล้วค่ะ
ให้มาสั่นขอแห้งมาก กินแล้วมันก็ขึ้นอีดีนี่
นี่บ่
กินดิบค่ะ แกงหน่อไม้แกงเฮ็ดเขาบ่ได้กินจักเทื่อ ถามเนาะค่ะ บางมื้อนั้นเอา
เราเป็นปัญญามากเลย
มื้อนั้นเอาเฮ็ดมายังอยากอยู่มื้อนั้นโอ้เฮ็ดเนาะโบ
ว่าคำเมนบ่อยเนาะนี่เขากระโดด
บ่เลยบ่กินบ่เลย
กิน
ป้ากระโดด
กินได้ไหม กินได้
ฝนตก ต้องเอาน้ำพ้นอยู่สิ
เอาได้โตนี่นะ เอาขึ้นผู้เอาผู้ขึ้น
โตมันโอ้พ่อนะ
บอกว่าได้
ทำไมแบบ มือย่อเพื่อนมือเนาะ แต่ว่าที่แดงเนาะเอาแยงเข้าไปแทน2 บาทเลยเนาะแต่ก่อนจะได้นี่
นี่สิย่อให้นี่ ยังเก่าอะไรมา
ย่อมาทางนี้เด้อ เอาซิมาทางนี้
เอานาก็คุณคุณแม่
บ่นะ เยี่ยมยับมาทางนี้เนี่ยวะ
เออขยับมาติด
เอาน้ำมาผลน้ำเมืองเมือง
อ่ะจะคือรับข้างนอกกัน คือรับนอกนะ
ผมว่าไม่รอให้ โอ้ยมาไม่รอก็ทุก
ว่า
ฮะ ก็ไม่รอ
ไม่หรอก
ไปได้ไหมเขามันไม่หรอกนี่มัน
ไม่
เอาที่มัน
ก็เพื่อไม่รอมากก
ไปล่ะ
ฝนตก
ไปล่ะ
โอ้โหเนื้อแก่มาก
เนาะบ่อยเนาะโต๊ะไหนเต็มกุ้ยคุ้มเนาะมันเก่งเนาะ
ไปบ่ได้เออว่าพูด
เออจะได้น้ำอะไรก็ไปนะเฮ้ย
เผ็ดเลยบ่อยเลย
ไม่หลอกแล้วไม่เก่าไปฟัดเบิ่งยังเป็นบุเป็นอย่างนี้ที่ว่าจะไม่ไม่บ้า
ไม่ว่าท่านหอดขวบซับเลือด ปั๊มเดือนสี่ ปั๊มเดือนสี่เดือนหายังให้สิท่านตายเนาะ
พี่พอกินไปเลย
ว่ากระเลือดร้ายนะห่วงกูได้เลือกเอา
แล้ว ซอยก้อยทั้งแซ่บ
เออแซ่บหั่นแหละ
ตัวนี้ไงนะ
กูเห็นได้คนอยู่ว่าปล่อยปลากระเดิดช่วยเอาแสบเข้าอ่ะ
ได้ละก็แซ่บได้บ่แก่น
ตัวนี้ก็แซ่บเหมือนกัน
บอก
มันสีขมๆหน่อยหนึ่ง
ละเขาก็ยังละอัก
ลองบ่อย
เขาละอักนะฮะ
ก็ไปแปลเขาไปแซ่บ ชอบมาเมื่อ
ขมๆหน่อยหนึ่งเหรอ
ดีกว่าไปเก็บได้ผักกระโดด ที่น้องพอดีเขาตัดไว้มันตรงได้ขนาด
แต่ว่าเขาถึกน้องเขาปะจ๊ะ
บ่ได้เขาตัดผักกระโดดน้ำตรง
มันมือหาง
อ๋อ
มันจะน้องเขาผิด
กลางบอก
โอ้ที่หันสิไปไทยบ่มาฮื้ออีนี่
อืม
เบิ่งบ่มัน
ไปวัดนี้วัดบ่
ไป30 บ้าน
ไปกับไผ
แล้วก็เลยวัด
มาตรการฮะ
อืม
เออ
หาควรบ่
ปะมาแล้วปานไปเห็ดเฮ็ดบัตรประชาชนไทยนะ
บัตร โอ้ย
เออ
คือมาไงอยู่ เอ้ยบ่อยอันนี้
เจ้าบ่อย
นี่เขาทำ
บอกคืออิ่มไหมนะ
มันเป็นอย่างอะไรวะหูหัวทำเอ้า บ่บวกกันเลย
เป็นน้ำหมอหนึ่งเด้อบัดเขาน้ำเจ้าเห็นปู เป็นน้ำหมอหนึ่งคอย แม่นคอยต้มมันขึ้น
เอากินเลยพ่อน้องแล้วเขาก็มากินสมต่อกับน้องโบสองคนกินกันกินเนื้อค่ะอีกคน เอากินเขา อืม เป็นสมประดัก แซ่บบ่
แล้ว
อยู่หน้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเงาอยู่กับแม่เฒ่ากับลุงกี้กับประตูอยู่ในพี่น้องร้าน อยู่กันสองคนอยู่กันสามคน อ๋อมีหมู่ ม่วนบ่ละ เดี๋ยวเขาเมื่อบ้าน
อืม
คือสิเบอร์เขาลงเนาะ
อืม
เพราะว่า ไปลกมัน เพิ่นสิปลุกเที่ยงพี่น้องเอ้ย ปลุกเที่ยงแล้วก็ขึ้นมาดง เราก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจ FC หลายๆเด้อที่เขามาติดตามรับชมบ่บีเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย